ภารกิจที่เราได้ทำบางครั้งมีทำสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของคนเรา ก่อนหน้านั้นผมเคยวางแผนจะไปเที่ยวน้ำตกแม่สวรรค์น้อยมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายผมดันหลงทางทำให้การเดินทางครั้งนั้นล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า การมารอบนี้ผมเลยพาผู้ช่วยมาด้วยอีกคน คนนั้นก็คือนายซอนั่นเองครับ
ตอนนี้ผมได้มาถึง น้ำตกแม่สวรรค์น้อยแล้วนะครับ หลังจากที่มาครั้งก่อนนะครับ หลงทางก็เลยไม่ได้มาครับ
เรื่องหนึ่งที่ต้องรู้คือว่าการจะไปไหนมาไหนกับนายซอย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้ว การเดินทางของนายซอไปยังที่ต่างๆแทบทุกครั้งจะต้องมีอะไรติดกระเป๋าเอาไว้เสมอ ทุกอย่างจะสลับกันไปบ้างตามสถานการณ์และสถานที่ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ กาแฟของนายซอ พร้อมด้วยสโลแกนที่ตั้งเอาไว้ว่า กาแฟนายซอกินที่ไหนก็ได้ ผมคิดว่ามันก็คงจะจริงตามสโลแกนที่ว่านั่นแหละ เพราะทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวผมมักจะได้กินกาแฟของนายซออยู่เสมอ
และตอนนี้นะครับเรา กินกาแฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ขอเดินป่า ชม รอบๆของน้ำตกนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นมาเล่นน้ำนะครับ เมื่อกี้เหลือบเห็นป้ายนะครับว่า น้ำตกมันจะมีหลายชั้นนะครับ งั้นเรา ก็ลงไปที่ชั้นล่างสุดแล้วค่อยขึ้นมา จากจุดเดิมเมื่อกี้นะครับ ที่นี่เหมาะ สำหรับคนชอบเดินป่านะครับ เพราะว่ามันมีเส้นทางเดินป่าให้นะครับ ก็ลองมาดูได้นะครับ
กินเวลานานพอสมควรอยู่เหมือนกันกว่าจะเดินลงมาถึงชั้นล่างสุดของน้ำตกได้ นี่ก็เหมือนว่าจะเป็นการเดินป่าในรอบหลายๆเดือนด้วยละมั้ง ทำเอาเหนื่อยอยู่ไม่น้อยเลย
ถึงชั้นไหนไม่รู้แล้วครับ ไม่ได้นับแล้วครับ ขึ้นมาอย่างเดียว เหนื่อยครับ
แต่การมาที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่รู้สึกดีต่อใจมันก็คุ้มแล้วไม่ใช่หรือครับ
มาถึงน้ำตกก็ต้องเล่นน้ำนะครับ เดี๋ยวเราลงไปแช่ น้ำกันดีกว่านะครับ เพราะว่า ร้อนมากครับ
ด้วยความที่การเดินป่าระยะทางไกล อีกอย่างอากาศวันนี้ก็ร้อนพอสมควร ต้องไม่พลาดการเล่นน้ำอย่างแน่นอน คิดๆดูแล้วนึกถึงชีวิตในวัยเด็กอยู่ไม่ใช่น้อย ที่ผมมักจะแอบพ่อแม่ออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ แล้วต้องลุ้นว่าวันนี้จะโดนด่าหรือเปล่า
เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ขึ้นไปยังจุดบนสุดนะครับ เพื่อ จะได้กลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็น่าจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าใช้เวลาไปจะชั่วโมงเหมือนกันครับในการ ขึ้นลง น้ำตกนะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถมาที่นี่ได้นะครับ ก็ได้บรรยากาศ อีกฟิวหนึ่งนะครับ
ได้เวลากลับบ้าน ไดอารี่ที่ผมเขียนไว้นานแล้วแต่ยังไม่เสร็จ มาถึงวันนี้จบลงได้อย่างสมบูรณ์แบบสักที